พาสสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมโยมเกิดมีแกบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลการทานญาติโยมสาธุชนก็พากันไปขวนขวายในการทำบุญให้ทาน การทำบุญให้ทานที่เรากลางทำนี้เขาเรียกว่าทำได้เฉพาะการเขาเรียกว่าการทานช่วยกันขนขวายในการสแสวงหาปัจจัยในการที่จะทำให้งานของเราบรรลุปเป้าหมายทุกท่านตั้งใจขนขวายด้วยกายเหน็ดเหนื่อยก็ไม่ว่าไม่บน ขนขวายด้วยวาจาไปชักชวนมวลญาติมิตรอันเป็นวยยาวัจก,กิจคือช่วยขนขวายจิตที่เป็นบุญให้เกิดขึ้นในจิตใจของตนเนีย่ยยงเขาเรียกว่าบุญบุญเนี่ยมันเป็นชื่อของนามธรรมแล้วก็เกิดขึ้นจากจิตและจิตดวงนี้ก็เป็นกุศลกุศลและจิตถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ ทำให้บุคคลผู้กระทำนั้นร่าเริงจะพูดก็พูดวาจาอันเป็นที่รักจะทำก็ทำกิจการงานอันน่าดูน่าชมจะคิดก็คิดไปในเรื่องที่ประกอบเมตตากรุณาเป็นต้นนั่นเขาเรียกว่าจิตที่เป็นกุศลเมื่อจิตที่เป็นกุศลผลมันก็แสดงออกมา ผลที่แสดงออกมาทางกายวาจาของบุคคลผู้ใกล้ชิดผู้อยู่แวด้อมญาติโยมเคยเห็นไหมเวลาจิตตะชรูปมันแสดงออกอันเป็นผลของเวยาวัจกิจเวลาญาติโยมไปทอดกระถินวัดโน้นไปทอดพระป่าวัดนี้ไปถวายสังฆทานมีคนมาต้อนรับเชิญครับเชิญค่ะ คำพูดที่เราได้ยิ่งเจอเกิดจาก,กจิตเขาเรียกว่ากุศลจิตตะชรูปมันแสดงออกเชิญให้ขึ้นไปนั่งบนศาลาเชิญครับเชิญให้ไปทานน้ำเย็นเชิญรับประทานอาหารถามว่าทางตาที่เราได้มองเห็นจัดขบวนการต้อนรับปฏิสันฐานขับสู้แขกเหลือที่ไปร่วมงาน ทางตาก็ได้มองเห็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าจักขุวิญญาณทางหูก็ได้ฟังแต่เสียงที่ดีเขาเรียกว่าโสตะวิญญาณเป็นฝ่ายกุศลโสตะวิญญาณทางจมูกเนี่ยไปนั่งอยู่ในสถานที่อากาศดีๆกลิ่นหอมๆตกแต่งด้วยประดับดอกไม้ นานาพันธ์อย่าโยมไปทอดกระถินทอดปลาป่าทางกลิ่นทางรสอาหารจัดการต้อนรับจะเป็นคณะกรรมการชาวบ้านหรือชาววัดก็ตามจัดอาหารการต้อนรับขับสู้ปฏิสันฐานรสก็อร่อยแม้อากาศจะร้อนอยู่บนสาราหรืออยู่บนปั๊ด ป่าวัดเขาสมาคมบุญญาณิธิอะไรต่างๆปกติถ้าเราไปธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่มีพัดลมไม่มีเครื่องปรับอากาศมาแต่ถ้าเราไปร่วมงานบุญเนี่ยเขาจะจัดการต้อนรับขับสู้เนี่ยทางกายก็เรียกว่าเป็นโพธิภะเป็นสิ่งที่ดีรับอารมณ์ดีไตสวนอารมณ์ดีนี่เป็นผลของกุศล ผลของกุศลที่เราได้เห็นทางตาได้ฟังทางหูได้รับรู้ทางจมกูกได้ลิ้มรสทางลิ้นสัมผัสทางกายแม้ความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจก็ประกอบด้วยความเอื้ออาทรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่เขาเรียกว่ากุศลวิบากแต่กุศลวิบากที่เกิดขึ้นในจิตนี้มันเป็น ผลที่สุกงอมที่บ่มมาจากเหตุท่านเรียกจิตพวกนี้เรียกว่าอาเหตุกจิตอาเหตุตุกจิตคือจิตที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปเกิดร่วมสัมปยุตกับเหตุแต่มันเป็นผลที่สำเร็จมาจากเหตุเหตุที่ทำมาดีเนี่ยมันจึงส่งผลให้เกิดเป็นกุศล แต่ถ้าเป็นผลของอกุศลแล้วมันส่งผลในทางที่ไม่ดีนะผลของอกุศลญาติโยมเคยเห็นไหมทางตาก็ได้เห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีที่เขาแปดท้วงที่เขาด่ากันแสดงกิริยาท่าทางเฮี้ยมเกรียมรูปารมรูปรักษมันดูก็ไม่สวยไม่งามคนทะเลาะกัน เพราะมันเป็นบาปมันไม่ใช่บุญอากุศลทางตาที่เราเห็นมันก็ได้เห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีหน้านิ้วคิ้วขมวดพูดจาถากทางนั่นแหละเขาเรียกว่าเสียงที่เราได้ยินทางหูก็เป็นอกุศลโสตะวิญญาณนี่เปรียบเทียบให้ฟังนนญาติโยมนะเวลาจิตพวกนี้มันเกิดผลขึ้นมา เป็นอกุศลวิบากโสตะวิญญาณตัดพาะต่อว่าขุดกลบันพระบุรุษที่ตายมาแล้วเอามาด่ามาว่ากันอย่างนี้เขาเรียกว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นก็เป็นอกุศลโสตะวิญญาณแล้วก็ไปสถานที่อยู่การประทวงกันแออัดยัดเยียดหรือไปอยู่ในสถานที่มีอับชื้นมี กลิ่นไม่ดีนะก็เรียกว่าอากุศลคานวิญญาณอากุศลคานวิญญาณมันเกิดขึ้นทางรถและอาหารการกินแล้วก็กินพออยู่ได้ไม่ดีเลยเป็นผลของอากุศลทางกายก็ฝนตกเปียกชื้นแฉะ ถ้าไม่ชื้นแชะอากาศก็ร้อนไปนั่งใต้เต็นแดดเผาเนี่ยน,นพูดถึงผลของอากุศลวิบากผลสำเร็จที่มันเกิดขึ้นคนที่มีกรรมเสมอกันจะต้องไปอยู่ร่วมกันหรือจะอยู่ที่ไหนก็ตามเถอะเวลาอากุศลวิบากมันส่งผลทางกายก็ได้รับ อากาศเย็นเกินไปหนาวเกินไปร้อนเกินไปไม่เป็นที่สบายใจเนี่ยเขาเรียกว่าอากูศลมิบากเกิดความทุกข์กายอยู่ก็ลำบากยุ่งก็กวนอาหารการบริโภคก็ไม่สะดวกที่พักหลับนอนก็ไม่ต้องพูดละนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนี้มันเป็นผลของอกุศลที่ ได้รับการส่งผลขึ้นมาเป็นจิตนะตัวจิตที่รับรู้นะ่ะมันเป็นอกุศลวิบากและอกุศลวิบากจิตพวกนี้เกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุเขาเรียกว่าผลสำเร็จมาด้วยดีเขาเรียกชื่อนามปัจจัยว่าปกตูปนิสยปัจจัยมันสำเร็จมาจากอากุศลที่เราได้กระทำไว้แล้ว บางคนไม่ได้กระทำในชาตินี้แต่บางคนกระทำมาแล้วในชาติปางก่อนบางคนก็กระทำในชาตินี้แหละจะไปที่ไหนก็หวาดระแวงไผ่เพราะเราได้ไปด่าไปว่าด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันเป็นอกุศลทุจริตวันก่อนก็ได้พูดถึงเรื่องอกุศลและกิจให้ญาติโยมฟังว่า โทสะจิตมันเกิดขึ้นแล้วเวลาพูดออกไปทางวาจาก็ยาบตัดพ้อต่อว่าเสียดสีนินทาไปยกกลนบันพระบุุษของคนอื่นแม้เขาจะไม่รับรู้และคนที่วิบากกรรมเสมอกันคนหนึ่งเป็นคนด่าไอ้คนที่ฟังก็ไม่ใช่พวกไก่ก็พวกเดียวกันนั่นแหละโยมสภาพจิตใจมันประกอบด้วยโทสะ เวลาด่าออกจากปากไปหูของคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมืน่นเขาก็ได้รับช่วงแต่คนที่มีกรรมเสมอกันแม้ถ่ายทอดทางโทรทัศน์ทางวิทยุก็ได้ฟังเปิดด่ากันอยู่อย่างนั้นนี่อย่าลืมนะด่าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมบาปน้อยแต่บาด่าคนผู้มีศีลมีธรรมนี่บาปมาก เวลามันส่งผลมันก็เผ็ดร้อนนะถูกกาวตูถูกใส่ความอย่างหนักเนี่ยถ้าไปด่าผู้ทรงศีลทรงธรรมในสมัยเก่าก่อนถ้าต้นกับต้นพุทธการเนี่ยเขาเรียกว่าทูกแผ่นดินสุกปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าโดนยิงตายโยนโดนฆ่าตายไม่ตายด้วยทางรถก็ตายโดยอุปัติเหตุคือมันเป็นได้ต่างๆทั้งนั้นแหละ นี่เขาเรียกว่าอาเหตุตกจิตคือจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุคือไม่สัมปยุติกับเหตุแต่วิบากนี้หมายถึงว่าความสุขแก่งอมที่สำเร็จมาจากเหตุแล้วเหมือนต้นไม้ที่เราเพาะปลูกแล้วมันแก่งอมแล้วมันก็ออกดอกออกผลผลที่เกิดขึ้นมันสำเร็จจากต้นแล้ว มันจึงเป็นผลที่เกิดขึ้นมาผลอันนี้เขาเรียกว่าวิบากอากุศลวิบากนี่ญาติโยมถ้าเราจะมามองดูสำนวนที่พระอภิธรรมก็คือพูดแต่ในเรื่องที่ไม่ดีได้เห็นในสิ่งที่ไม่ดีได้ฟังในสิ่งที่ไม่ดีได้รับกลิ่นรับรสรับสัมผัสไม่ดีทั้งนั้นอาตมาเคยไปแปลธรรมบทเรื่องของนางมาคันธียา นางมาคันธิยาในกรธดพระพุทธเจ้าใส่ร้ายป่ายสีพระพุทธเจ้าไปโปรดพ่อจริงๆว่านางมาคันธิยาเป็นหญิงงามพ่อเนี่ยก็เห็นผู้ชายหลายคนมาสู่ขอก่อว่าไม่เหมาะไม่สมเอมาคันธิยาผ่านผู้เป็นพ่อก็เลย เห็นพระพุทธเจ้าเดินผ่านมาหน้าบ้านอู้ดูช่างงดงามเหลือเกินบุรุษท่านนี้สมณะรูปนี้เหมาะสมแก่ลูกสาวของเราเลยนิมนพระพุทธเจ้ารอจเจ้าลูกสาวมาถวายแต่พระพุทธเจ้าทรงเหยียบรอยพระบาทไว้พอไปดึงลูกสาวทั้งแม่บ้านมาดูอ้าวพระพุทธเจ้าไปไหนเสียแล้ว พอนางมาคันธยาพามเป็นผู้ชำนาญเพราะพามเนี่ยทำนายถ่ายทักลักษณะเห็นรอยเท้าพระมหาบุรุษคือพระพุทธเจ้าแล้วโอ้รอยเท้านี้เป็นของบุคคลผู้ไม่บริโภคกามพรามผู้เป็นสามีก็จะนำลูกสาวไปมอบให้ได้ก็ไม่เป็นไรกอบจูงแขนทั้งเมียทั้งลูกสาวไปอ้าวเห็นพระพุทธเจ้าฉันข้าวอยู่ พระองค์ฉันภระตาหารเสรียจเรียบร้อยก็แสดงธรรมให้ฟังแล้วก็แสดงธรรมให้ฟังคือตอนแรกก็มอบลูกสาวให้เลยพระพุทธเจ้าบอกแก่พรามณ์สามีภริยามาคันธิยาพามณ์บอกว่าพราม์ลูกสาวของท่านสวยก็จริงแต่ว่าทิดาของท่านเเต็มไปด้วยมูดและกริ เราจะไม่แตะต้องทิดาของเธอผู้เต็มด้วยมูดและกรีดแม้ด้วยเท้าว่างัน้นเท้าก็จะไม่แตะต้องทิดาของเธอแต่พราหมณา์คันธิยาผู้เป็นพ่อและแม่นะฟังแล้วก็โอ้เราลืมคิดไปตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาเรื่องอสุภกรรมาฐานจบพราหมณ์ผู้เป็นสามีบรรลุถึงอนาคามีส่วน ภรยาบรรลุถึงพระสกทาคามีเมื่อบรรลุเสร็จเรียบร้อยลูกสาวก็ตอนนี้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้านเป็นผู้ไม่บริโวกกามจึงนำลูกสาวไปมาคันติยาลูกสาวไปมอบให้พระเจ้าอุเทนนางมาคันธิยาในโกรธโกรธพระพุทธเจ้าหาว่าพระพุทธองค์นี้ใส่ร้ายป้ายสีตำหนิดูถูกติเตียนรูปกายของเราว่าเต็มไปในหมดดกิริด วันหนึ่งถ้าเรามีฐานะมีโอกาสเราจะแก้แค้นมาคันธยาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็นำไปถวายแก่พระเจ้าอุเทนพระเจ้าอุเทนก็มีพระมเหสีอยู่แล้วคือพระนางสาม,มาวดีและหลายองค์นางมาคันธยาเมื่อได้เป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนแล้วก็ใส่หลายป้ายสี ลูกศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่านางสามาวาดีและบริวารห้าร้อยเนี่ยเป็นอริยบุคคลโสดาบันคือนางมาคันธิยาเนี่ยทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระพิสุสงเดินทางไปที่เมืองโกสัมพีเมืองโกสัมพีเนี่ยถ้าปัจจุบันญาติโยมเดินทางไปไหว้พระเมืองโกสัมพีอยู่ห่างจากเมืองพารณสีไปร้อยแปดสิบกิโลเมตร ห่างจากเมืองอลาฮาบัดที่เรียกว่าจุราตีคคนนะ่ะญาติโยมก็ประมาณ80กิโลเมตรบางทีก็จะมีการประชุมพวกนักบวชนักคะบาบาคือนักบวชผู้นุ่งลมห่มฟ้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยญาติโยมอาตมาไปถ่ายวิดีโอเรื่องนี้ก็โอ้มันเป็นเรื่องที่ความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาเลื่อมใส ของนักบวชจะเป็นนักบวชชีเปลือยทางเชนหรือนักบวชทางพรามว่าคนที่สิ้นกิเลสแล้วเสื้อผ้าต้องปล่อยต้องละต้องทิ้งต้องวางที่จุลาตีคเนสถานที่ประชุมของนักบวช12ปีเขาจะมาประชุมกันครั้งหนึ่งรัฐบาลก็ต้องจัดงบประมาณไปหลายสิบล้านนะ ที่ไปช่วยในพิธีกรรมงานพิธีมงคลอย่างนี้นางมาคันธียาในี่ยาติโยมถือโอกาสจ้างคนที่ไม่ใช่พุทธศาสนิกชนเห็นแก่สินบาตคาดสินบนไม่ใช่ด่าคนทุศินด่ารัฐบาลอย่างที่เป็นปัจจุบันทุกวันนี้ไปด่าพระอรหันต์ด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามตอกซอกซอยนางมาคันธียาไปจ้างด่าหมดเลย จนพระอนนท์ไปบินทบาทติดตามพระพุทธองค์ทนคำด่าไม่ไหวขณะเป็นพระโสดาบันนะพระอนนท์ก็เป็นพระโสดาบันบอกว่าบอกว่าพระองค์หนีไปเมืองอื่นเถิดพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าก็ถามพระอนนท์ว่าอนนท์ถ้าเราไปเมืองอื่นเขาด่าเขาว่าแล้วจะทำไงก็ไปเมืองอื่นพระเจ้าค่ะแต่ถ้าเขาด่าทุกเมืองทำไรเราก็หนีไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธองค์ก็ตรัสบ,บทว่าอานนทเหตุเกิดณสถานที่ใดผลมันก็ดับณสถานที่นี้เพราะเขาจะด่ากันไม่เกินเจ็ดวันนี่พระพุทธเจ้าทราบเหตุเขาจะด่าไปเจ็ดวันเพราะเขานางมหาคณิยาจ้างคนด่าเจ็ดวันพอครบเจ็วันเขาก็หยุดเพราะหมดกํำหนดขอบเขตท,ที่จ้างให้ดา่า แต่อย่าลืมว่ากรรมมันไม่สิ้นสุดเมื่อสิ้นสุดแห่งการด่านางมาคันดียาตอนนี้สั่งให้ลุงเนีไปจุดไฟเผานี่เล่าโดยย่อให้ญาติโยมได้ฟังกันนะพระพุทธเจ้าได้ยินเสียงได้เห็นกิริยาท่าทางของคนที่ไม่ศรัทธาเมื่อเห็นพระมันก็รู้อยู่แล้วว่าคนแสดงความโกลธ กิริยาท่าทางด้วยการไม่ต้อนรับชี้หน้าดา่าโอ้ด่าหยาบหรือเกินถ้าเราไปแปลพระธรรมบทเป็นเหี้ยเป็นอุดเป็นลาเป็นโคดาสัพเพเหิระที่มีคำด่าในยุคสมัยนั้นแปลเป็นคำไทยแล้วนะ จนพระอานนท์นิทนไม่ได้ทั้งตาก็เป็นอกุศลวิบากจากขุวิญญาณทางหูก็ได้ยินแต่เสียงที่ด่าตัดพ้อต่อว่าทางจมกูกทางลิ้นทางกายโอ้ยมันเป็นอกุศลวิบากทั้งนั้นเลยถามว่าทำไมคนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากรรมเก่าที่ทำให้นู้นอดีตาชาติไปใส่ร้ายป้ายสีด่าบทผู้สง่งฤทธ แล้วไปพูดให้บริวารของตนเองด้วยความเข้าใจผิดความละโมบโลภในลาบสการะเพื่อจะข่มเขาแต่จะยกเราใส่ล้ายป้ายสีเขาแต่อาความดีเข้าใส่ตัวเราฤุษีองค์นั้นก็ไม่ใช่ฤุษีธรรมดาเป็นผู้ทรงฤทธิ์มีอภิญญาสมาบัติ เมื่อไปด่าท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมโยมกรรมในชาตินั้นเศษกรรมนั่นในชาตินี้นเป็นพระพุทธเจ้ากรรมอันนั้นมันยังตามมาส่งผลและคนที่เป็นบริวารที่เชื่อฟังก็ถูกโทนด่าเหมือนภิกษุที่ติดตามพระพุทธเจ้าก็โดนหางเครื่องไปด้วยกรรมเวรมันห้ามไม่ได้นะพระพุทธเจ้าถึงกับตรัสว่าน,นัตถิ กรรมสมังพลังไม่มีกำลังอื่นเสมอด้วยกำลังของกรรมและกรรมที่ทำนั้นมันยุติธรรมไม่ใช่ด่าแล้วมันสิ้นสุดนางมาคันธิยาก็ไปเผาปราสาทของนางสามาวดีพระเจ้าอุเทนกลับมาจากกีฬาคือล่าเนื้อว่าผู้ใดใครหนอมาเผาปราสาทของนางสามาวดีลวงเพื่อจะจับโจร นางมาคันธิยาก็เสนอหน้าไปและจะเป็นใครเพคะนอกจากมาคันธิยาพระเจ้าอุเทนใจดีสู้เสือน้องทำดีเหลือเกินน้องมีญาติพี่น้องที่ใดโปรดมารวมกันเราจะประทานบำเหน็จรังวันให้เหมาะสมเอาละสิตอนนี้นางมาคันธิยานี่ก็ เรียกญาติพี่น้องเผ่าพ,าพันคนที่มีกรรมเสมอกันไม่ใช่ญาติก็มาขอสมัครเป็นญาติคนที่ด่าว่าเสียดสีปพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอริยสงฆ์ดา่านี่นมันเป็นพลสวัสด่ากรรมหนักได้รับผลภายในเจ็ดวันเขาเรียกว่าปริปักกะทิถะธรรมเวทนียกรรม พระเจ้าอูเทนก็ให้ร้อมรัวที่ปราสาทของนางสาวมาวดีเอาคนเหล่านี้ไปประชุมรวมเพื่อจะไม่ให้ปะปนคนอื่นแล้วก็ขุดหลุมฝังคนเหล่านั้นเพียงเอวคนเหล่านั้นยังสนุกสนานว่าพระเจ้าอูเทนเนี่ยคงจะเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งและในที่สุดเมื่อเอาฝังตัวครึ่งตัวแล้วพระเจ้าอูเทนก็เอาฟางมามาวางแล้วก็จุดไฟเผาคนเหล่านั้นก็ตาย ตายหมดเลยนี่กรรมที่ด่าพระอริยเจ้ามันส่งผลภายในไม่กี่วันนั้นแหละเสร็จแล้วพระเจ้าอุเทนก็จับเนื้อนหนังของคนที่ตายแล้วมาเชือดและวมาทอดให้นางมาคันธิยากินแล้วก็เฉือนเนื้อนางมาคันธยาตามไหนที่มันล่ำๆน,นา,านยยมตามตับพกตามขานางมาคันธยาเชือดแล้วก็ทอดในกระทะน้ำร้อน แล้วก็ให้นางมาคันธยากินนางมาคันธยาถูกเชือดเนื้อเถือนหนังในที่สุดก็กะอักเลือดตายนี่บาปกรรมนะฮะอกุศลที่เกิดขึ้นจากโทสะจิตมันผลักดันเวลามันส่งผลแม้เป็นพระพุทธเจ้ากรรมยังส่งผลอยู่เนี่ยญาติโยมนะเขาเรียกว่าวิบาก ็เ,เลยพูดเรื่องอเหุตุกกจจิตคือจิตที่มันสำเร็จมาจากเหตุแต่ผลที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าเป็นวิบากหรือเป็นอัพยากฤริัอัยายกตะธรรมคือธรรมที่เป็นผลสำเร็จมาจากเหตุเพราะฉะนั้นความชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมองดูเวลาหมดพอดีนะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอัตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขราทุกท่านขอผู้ฟังทางบ้านสุขหันษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญ ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงมังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร